พื่อนดีมึงเอาเพื่อน
คนดึงศพมาหน่อย
ตายอีคุย
มาเข้าหลังพวกมึงนะน้องทำดีๆนะ มองเพื่อนด้วยมองเพื่อนด้วยมองเพื่อนด้วย
ส่งไปหลังบ้าน
ขับตัวเพื่อนขับตัว
อาบน้ำก่อนจะได้สะอาดตัวได้หอมหอม
จริงเพื่อน
ตัวหอมสาวๆก็จะชอบเราแล้วตัวหอม
ใช่เหรอเพื่อน
ใช่
มึงขึ้นรถคุยแผนเลยใช่มันไม่ได้คุยอะไรกันเลยเนี่ย
เล่นเราเล่นเหมือนเดิมนะเว้ยถ้ามึงโดนหนองฟานไม่ต้องตามเพื่อนนะไม่ต้องตามเพื่อนนะมึงเล่นเอากลางไฟให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวปืนรอบนอกอ่ะเดี๋ยวมันวนให้เองเดี๋ยวไอ้มอนเดี๋ยวไอ้จอร์ดอ่ะ
เอาง่ายคือไม่ต้องตามเพื่อนเวลาเพื่อนเดินโดนลากไปไกลอ่ะ เดี๋ยวให้รอบนอกจัดการ
มีใครเล่นละบ้านกูป่ะขอสองคน
ผม
กับ ไอเจ
เอาลง
หลังบ้านสี่คน
ฟังกูนะ
หลังบ้านสี่คนพร้อมป่ะ ว่าขอสี่คนได้ว่ามันเยอะสามคนแม่งน้อยไปแบบว่ามันกันไม่ได้อะ
เดี๋ยวลักกี้เสริมให้พี่เป็นคนที่สี่
เอาปอมานะครับพี่เล่นกลางไฟนะครับ
ให้มันเรียกกันได้นะกลางไฟเอาจริง หน้าเกม ใจให้ทัน
ดูจังหวะโบแล้วค่อยเรียกเพื่อนกลับเอา
แต่ผมขอพอยสี่คนพอไงเดี๋ยวผมเรียกกลางไฟกลับมา
แล้วก็ถ้าอย่าเล่นมึนกันนะเว้ยตีตายแล้วดึงศพออกมาเลยนะใครไม่มีมาโคอ่ะมึงมีมาโคทุกคนใช่ปะ
มีพี่มี
yes
อ๋อมันเนี่ยทำไมมึงดูเงียบๆวะมึงเป็นที่อะไรกันเนี่ยเฮ้ย
ไม่อยากพูดเดี๋ยวมันเป็นเรื่อง
พี่ติดเรื่องเหรอพวกมึงเนี่ย
ในไฟมึงต้องคุยกันนะถ้าไม่คุยกันจะเป็นเหมือนรอบที่แล้ว
ไอ้เน่งขอบัตรย้ายเวอร์สภาเลย
ไปสภาเหรอ
มึงขอบัตรย้ายเวอร์สภาแล้วก็ขับมาสนามบินทะเลทรายอ่ะ
ออกมาทีเลย
เอายัง
อีก5 นาที เราต้องเข้า
5 นาทีอ่ะงั้นกูรอเร็ว
ขอไปลุกขี่
ๆกลางไฟกูขอวงตะโกนทุกคนนะน้อง
ขอไม่ต้องหนัว
เอ้ยอย่าหนัววอนไว้ตอนเปิดอะฟังแค่หมูคนเดียวพอนะให้ไม่ให้หมูหมูขั้นไหนมึงบอกเพื่อนดิ ใครนั่งไกลหมูบอกเพื่อนดิ
ไอ้หมูเข้านะ
ไอเช็คนั่งไกลหมูไอเช็คขั้นไหนอะ
โตเส้นโตนำปะ
เนี่ยข้างหน้าผมขอเสริมอย่างหนึ่งได้ไหมใครโดนเอาไปหนองปานอ่ะตอนโดนอุ้มอ่ะอย่าเพิ่งกดจีนะรอแบบรอมันเอาไปทิ้งเสร็จอ่ะค่อยกดจี
เพิ่งกดตอนตัวเองตายอ่ะอย่าเพิ่งกดรอมันทิ้งศพเสร็จค่อยกดไม่ต้องรีบ ถ้ามึงกดไวเกินอ่ะเดี๋ยวเพื่อนหาศพไม่เจอเว้ย
เออถึงกดอีกด้วย
เอ้วันนึงขอเคลียร์เรื่องปืนก่อนไอ้ว่าเหมือนเดิมนะคือมึงหารถปืนอะพี่แล้วมึงคอพี่นะ
ได้
โฟกัส
แล้วชื่อปืนมีใครบ้าง
ผมมีไอมอนมีจอร์จมีพี่พี่ลี่พี่นม5 คน
เออ ช่วยกันเวฟเสียงหน่อยนะเว้ยเวลาเพื่อนขอ
เอางี้ใครเจอรถปืนอ่ะมึงบอกนะว่าอยู่ตรงไหนโอเคป่ะ ฝั่งเราคือฝั่งบ้านนะฝั่งมันคือฝั่งมันนะโอเคไหม
มาแล้วครับ
เปิด
โอ้ยเหี้ยหมูมึงคันไหนมึงคันไหน
เป็นโตเทาเป็นโตดำเทา
ไม่กูมันดังปะมัน
มึงออกไปข้างหลังดิเออ
ดังดังดังรีดัง
มึงโฟกัสคันในหมูนะถ้ามันวาง EMP บอกให้ลงตรงไหนคือลงตรงนั้นนะโฟกัสข้างหลังนะเซนติโนดำเทาอ่ะ
มองเลยเดี๋ยวกูบอกให้ก่อนลง
ตำเทา
ไอเน่งถึงไหนแล้วเน่ง
6นะ
เออกำลังไปกำลังใจเว้ย
มึงหาจังหวะดีนะเพื่อน
อีก4 นาทีพี่
3 นาทีที่3 นาทีขับวันนี้ถึงไงทันอยู่
อยู่ฝั่งปั๊มน้ำมันรีเบลนะ
ไอเจฟเหมือนนี่
14เราจะเข้าวงนะ14น่าถึงพอดี
กูว่าหลังไปปัก EMP ตรงที่มันจอดอยู่เลยป่ะ
อย่าเล่นอื่นนะเว้ย
ไม่มีใครเหมือน
ไม่เพื่อน หน้าต้นไฟคือแบบชนปกติเลยปกติรถคันหนึ่ง ตัวไม่พัง
ฝั่งมันมีเอาผ้าอยู่คันนึงเลย
เล็งเอาผ่านเล็งเอาผ่านเล็งเอาผ่านเอาผ่านมันจะนั่งเยอะ
เดี๋ยวเราก็สั่งลงเป็นนั่นเลย
ลั่นเลยมะนี่ใส่สุดเลยนะแพ้เลยนี่
โอ้
แพ้นี่แพ้นี่
โอ้ยกูโดน
ฝั่งไหนเดี๋ยวก็บอก
เช็คคนมาไหม
โดนตัดเยอะนี่
ถอยหลังมาดิใครเหม่อวะถอยหลัง
กดวอลกดวอลมาเดินหน่อยกดวอลมาเดินหน่อยกดวอลมาเดินหน่อย
ทำมาทำมาทำมา ไม่มีตัวไหนเหม่อใช่ไหมครับ
แต่ไม่มีตัวไหนอ่ะ
มึงเรียกตัวกูติดเรื่องหมดนะน้องวันนี้
มึงก็มาดิ
เดี๋ยวเด้งเลยนะ
ก็มึงชอบเหม่อกันเป็นเชี่ยอะไร
ผมชอบเรียกอย่าเรียกตัว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่หมูขอโทษครับพี่หมู
เรียกคุณเรียกตัวไม่โอเค
หน้าหมูของผมหน่อยเดีย
ก็ยังอ่ะ
เมมนะกูไม่อยากแพ้แก๊งปัญญาอ่อนอันนี้
ไม่เด่งใช่ป่ะตรงเนี้ย
เน่งถึงไหนแล้ว
เออตอนจอดรถอ่ะจอดให้มันปุ๊บกันนะไม่ต้องจอดแยกกระจาย อย่าทำเอาง่ายคืออย่าสร้างพอให้มันชุบอ่ะ
มึงจอดรถแบบเป็นชั้นเป็นชั้นนะมึงจอดแบบที่เดียวกันเลยอะถ้ามึงจอดรถเป็นชั้นกูทำมันทำหลังบ้านยากเว้ย
หลังบ้านต้องขอลงเลยหลังบ้านอ่ะ ตามนั้นแหละมาแล้ว
คิดถึงเธอแม้เธอไม่อยู่ในใจ คิดถึงใครแม้ไม่อยู่กับเธอ
มา14เราเข้าเลย
ไอ้หมูบุมแก๊งหน่อยหมูหมู
ตีเข้าตีเข้า
หมูบุมแก๊งที่หมู
ไม่มูได้ปะ
จูไม่จู24จูไม่จูกราบ
อ่ะ กูขอถามทุกคนหนะครับถ้ามีหัวแก๊งปัญญาอ่อนแบบนี้อยู่แก๊งมันไหมครับ
มาเอาไปอยู่กับเมียกูไปอยู่กับเมียกูไปอยู่กับเมียกู
กูจะรู้อะไร
อันเองถึงไหนแล้ว
อยู่แล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
ฝั่งปั๊ม
มึงอยู่ฝั่งไหนฝั่งปั๊ม
นี่ไงเนี่ยที่เราเนี่ย
มาเข้าเลย
ไหนมึงไหน
เอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ
พี่อยู่ฝั่ง
ไหนอ่ะ
พี่
มึงเห็นไหมหน้าซ้ายมือเออตรงมาบนถนน
ไม่มึงอยู่ข้างไหนอะของมึงข้างไหนอะ
สีดำสีดำ
สีดำใช่ไหมเนี่ยมึง
อันไหนคือพี่เน่งวะ
เนี่ยข้างหน้าสุดเลยเนี่ย
เออนั่นแหละพวกกูก็เนี่ยพวกกูเนี่ยมึงใส่นาโนยังแต่
ลงเอาของไม่ก้วนดิ
มึงเอาอะไรอีก
ไม่มีนาโน
นาโนกิบเลยแพ็คนึงแพ็คสองแพ็คกันกิบเลยมันยังไม่เข้าเหมือนกันเลย
มันเข้าไปแล้วเพื่อนมันออกไปเลยจริงๆมา
ใช่ออกเลยเดี๋ยว
กูว่างั้นไม่ออกเฉย
ไปตีแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าเลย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 ค่อยค่อยตามมา
ใครเจอรถปืนมึงบอกด้วยนะ
มองดีๆนะใครเห็นปืนแจ้งนะว่ามันขับคันไหนนะ
โฟกัส
หนึ่งรีบเข้ามา
คันหนึ่งขอคันหนึ่งแล้วไล่บัมมันอย่างเดียว
เอาผ่านเลยเอาผ่านเลย
เอาผ่านเอาผ่านเอาผ่าน
เดียวตามนั้น
มันถอยวงเหรอมันถอยออกวงเหรอ
ไปได้ไงวะเอาวงหน้าดีกว่า
เอาแม่เลย
เข้าถอยออกมาเข้าแล้ว
จัด
เอาผ่านสีขาวนะ
ใคร MVP เดี๋ยวกูนี่ให้นะกูแม่งอย่างกู
ขาวนะโฟกัสนะ
ล่วง
ไม่เจอ
เฮ้ยวิชั่นใครวะวิชั่นขาวมึงเหรอมอน
เอาผ่านเอาผ่านโฟกัสเอาผ่าน หาปืนให้ดูหาปืนให้หาปืนให้
ปืน
ตกรถคนหนึ่งนะพี่มันตกรถคนหนึ่ง
ตัดล้อไปก่อนนะ
เอาผ่านเขาเอาผ่านเขาฝั่งเรา
นาโนได้นะ
ฝั่งบ้านเราเอาผัก
ไอ้แลมโบแลมโบข้างล่างแดงครับลงข้างล่างแดง
วาง EMP อ่ะมันวางนะ
พี่
รอน้องรอ
ผมตกนะ
เฮ้ยเรากูพังเรากูพังเรากูพังนะเรากูพังนะ
ตรงไหนตรงไหนโบตรงไหน
เอ้ยมึงมาตรงมากลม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 
หินใหญ่ฝั่ง
ปืนมันตกนะปืนมันตกเว้ยปืนมันตกเว้ย
นี่สั่งดิ
ฝั่งบ้านเราฝั่งบ้านเราฝั่งบ้านเรา
ต้องรีบลงต้องรีบลงต้องรีบลง
มา
เนี่ยไอ้โบว่าลงมาลงมาลงมามาลงมาลงมาลง
ลงลงลง
ไอ้โบวิ่งมาโบวิ่งมาซ้ายโบวิ่งมาซ้ายโบวิ่งมาซ้ายมองจากบ้านเรามาซ้ายเนาะ
แล้วเห็นแล้วมึงลงกระช้ามากเลยอ่ะ
ลงมาดิ
ลงมาดิลงเร็ว
เฮ้ยมึงกระจาย
เราชนเราชนเราชน
ๆไอ้โบตายแล้วน่ะ
กลับขวาได้กลับเล่นขวาเล่นขวามาขวามาขวามา ชนไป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 น้องชนไปชนไป
เลี้ยงศพไปด้วย
เดี๋ยวศพด้วยนะตีตายเลี้ยงศพด้วยนะ
ไอ้มึงหาใจบ้าน
เพื่อนดีมึงเอาเพื่อน
คนใจบ้าน
ศพให้หน่อย
ตายอีคุย
มาเข้าหลังพวกมึงนะเนาะทำดีๆนะ มองเพื่อนด้วยมองเพื่อนด้วยมองเพื่อนด้วย
ศพไปศพไปหลังบ้าน ศพหลังบ้านครับศพหลังบ้านเราบดศพหลังบ้านเราเพื่อน
ช่วยเองช่วยเอง
อื้อหือกูโดนเพื่อน อีกแล้วจ้า
เอาเพื่อนหน่อย มีเพื่อนตาย ยืนวัดที่อะไรสัตว์ โอ้ยเหี้ย
วนอยู่วนอยู่ เอาเพื่อนมาด้วย
โดนไหม
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
ไปเกี่ยวศพด้วยดีข้าตายเกี่ยวศพด้วยดีอย่าทิ้งดิ
เกี่ยวศพมาด้วย
ชุบให้
ไอ้การส่งดี
ปิดดิหลังบ้านมันไปเอาแม่งดิ
แพมที่อะไรมึงไอสัตว์กากแพมอยู่นั่นแหละไอสัตว์
นี่กลับมาแล้วนะกลับมาศพปะ ศพเยอะมาก
สวย
โอ้ยเหี้ยวัดที่อะไร
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ทำเหี้ยอะไร
สวย
มึงทำอะไรอีบ้า
ตาย
แทงกูปะ
โอ้ยเหี้ย
โคตรมีดอะกู
มึงไปไหน
เฮ้ย พ่อมึงอ่ะ
เพื่อนเด็กเพื่อนเด็ก เฮ้ยเปลี่ยนชุบหน่อยเปลี่ยนชุบหน่อย เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยอย่าเล่นไม้เยอะเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนชุบหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยดิ
ช่วยแบ็คดิเปลี่ยนมีด24เปลี่ยนมีด
ทำเหี้ยอะไรสัต
คุยอะไรสัตว์
ทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไร
ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยเชี่ย
เซตต่อไปดึงไปดึงต่อไปดึงต่อไปอุ้มต่อไป
อยู่กลางวงมัน
ควยเจ๊ ควยสัตว์ ควยสัตว์ สวยหลับเนี่ย
มีคนมา
จุบเพื่อนอยู่นะ อยู่ตรงข้างรถ
รีวอลมาดิมาเอาเพื่อนดิ
แม่เพื่อนตาย
มึงรีวอร์ดิมึงรีวอร์ดิ24 24มึงรีวอร์ดิ24มึงรีวอร์ดิ
ตกแล้วตามมา
ศพมันไปดิไอ้ควยไอ้พวกทั้งหลายเหี้ยไอ้พวกไอ้กระจก
ฮัลโหลใครไม่ว่างดึงศพนะดึงศพนะ
ควยหลับเนี่ยไม่เป็นไอ้เหี้ยนี่ไม่เป็นให้กูสอนปะ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ตัวนึง
มึงปิดนะมึงมามึงปิดกูหน่อยมึงปิดกูหน่อยดิมึงปิดกูหน่อยดิมึงปิดกูหน่อยดิ
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหายเยอะ
สวย สวย สวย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  โอ้
ตายอีดอกทอง ตัวควายเลยเหี้ยพวกโง่ไอ้สัตว์
คุยอะไรสัตว์คุยเหี้ยหลักเด็กเหี้ยเหี้ยกาก
ช่วยหน่อยช่วย reset เพื่อน reset เพื่อนก่อน reset เพื่อนก่อน reset เพื่อนก่อน
เฮ้ย เต็มหัวไม่ตาย รั่วเลย
ด้านซ้ายศพด้านซ้ายพี่เน่ง
เฮ้ยตรงนี้มีสองนะ
ลักกี้เกิดมาแล้วเอาศพไปด้านซ้ายเห็นปะถือศพไปด้านซ้ายโอเคไหม ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วผมอยู่ คาวอคาวอน้อย พี่เน่งมาเล่น
ได้ขึ้นไปได้ขึ้นไปไป
ไปจอยไฟไปเอาไปหาศพมา
ตบมาใช้ตบมา
ดิมันดันขึ้นไปดิมันดันขึ้นไปดิใครเกิดแล้วขึ้นดันขึ้นไป
รีวอลหน่อยนะรีวอลหน่อย
ใครบอกให้เพื่อนรีวอลหน่อยดิ
กลับมาตอนนี้กลับมาสวยนี่กลับมา
ทะลุได้ไหมทะลุได้ไหมไปด้วยหน่อยไปด้วยหน่อยไปด้วยหน่อย
ผมนะ
ไปมันทะลุไป
มาเขาจะ
มา
จะทะลุมานะ
ไม่เอากูไปไกลจัดเลยเฮีย
ผมนอนอยู่ข้างรถแม่งเพื่อนมองไม่เห็น
ตรงนู้นนะโหลดันหน่อยดันหน่อยดันหน่อย
ปืนกดดิปืนกดเอ้ยมึงกลับไปอย่าบ้านมึงไปมึงทะลุได้ป่ะน่ะตรงนั้นน่ะ ข้างหน้าทะลุได้ไหม
ไม่ใช่กูดิน้อง เหมือนจะเหลือ
หลงกูไม่ได้ยินเสียงหน้าไฟนะตอนเนี้ย
เหมือนจะเหลือแค่เรานะ
ตัวนี้เคลียร์ได้ตัวนี้เคลียร์ตัวนี้เคลียร์มาเคลียร์แค่ตัวนี้มึงตั้งกำแพงดิมึงตั้งกำแพงมึงตั้งกำแพงตั้งกำแพงเรามีปืนปะ
พี่ไปหาพี่ไปหาพี่ไปหาศพพี่ไปหาศพเอง
หาศพดิหาศพดิหาศพดิพี่ไว้พี่ไว้หารถขึ้นหารถขึ้นหารถขึ้นพี่ไว้หารถขึ้นหารถขึ้น
ขอละมานกันกับผมหน่อยนะ
พี่การให้น้องพี่การให้ ขึ้นเติมพี่ลักกี้ขึ้นไปเติมพี่ลักกี้ขึ้นไปเติมพี่ลักกี้ขึ้นไปเติม
โอเคโอเค
ฝั่งบ้านเขานะชุบฝั่งบ้านเขาอยู่นะ
โอเคโอเคกูไปเลยกูไปเลยน้องเอาให้เกิดร้อย
บีบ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 หน่อยสิพี่บีบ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 มาบีบมาบีบมา
ตรงกลางตรงกลางไอ้เพื่อนเล่นมึงกูก่อนมึงกูก่อน
มารอมารอมาอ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 ออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเพื่อน
โดนซ้ำนะ
ไปมาไปปอนปอนขึ้นมาปอนปอนขึ้นมาปอนปอนขึ้นมาน้อง
สวย
กูมากูมากู
เบนกลับมา
กูหน้ากูมารับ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 
เพื่อนเพื่อนโดนเยอะเพื่อนเยอะรับหน่อยรับหน่อย
ชนได้ตายโง่
ไปไปเพื่อนนี่
ไอ้นี่ฟอร์ม
พี่ลักกี้เอาให้สุดนะยืนค้ำไปนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาศพ
กระเบียวกระเบียวกระเบียว
กำลังวิ่งเอาศพไป
กลับแพ้นี่ปล่อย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 เพื่อนกลับไป
บ้านหน่อยพี่กลับบ้านหน่อยกลับบ้านหน่อย
กลับมาแพ็กได้บ้านเราได้ศพเยอะ
กลับบ้านเลยกลับบ้านกลับบ้านเลยกลับบ้าน
กระเบียวกระเบียวกระเบียวเล่นนี่ตรงนั้นเล่นได้
กลับบ้านเลยเปลี่ยนปืนได้เปลี่ยนปืนได้ใครเล่นปืนเปลี่ยนปืนได้
รอมันพี่ตรงนี้
เล่นแต่รถละ
ข้างหลังบ้านนะพี่กำลังเดิน
เล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องย้ายศพนะไม่ต้องย้ายศพไม่ต้องย้ายศพนะไม่ต้องย้ายศพนะไม่ต้องย้ายศพนะมึงเล่นเลยมึงตามไม่เล่นเล่นมีตายปิดดิเล่นมีตายปิดเล่นมีตายปิดเฮ้ยเล่นมีตายปิดหน่อยปล่อยตัวไกลปล่อยไปตัวไปก่อนตัวไปก่อนกันมึงเล่นตัวนี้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 
ชิบหายเลยเหี้ยโคตรควาย
ตัวไกลปล่อยไปตัวไกลปล่อยไปไม่เล่นไม่เล่นแค่ตัวนี้ไม่ต้อง
แอคขี้อะไรนะโง่แอคขี้อะไร
แอคขี้อะไรมึง
ขี้อะไร
เล่นไปเลยมึงเล่นไปเลยคนเยอะกว่า
รับขึ้นไปรับบนเนินเลยดันสูงมึงมั่นใจคุยเลยมึงไว้สัตว์
เนินขึ้นไปเนินขึ้นไป
ไปแล้ว
วิ่งหนีมึงวิ่งหนี
แม่งไม่ให้กูได้เล่นกูตบมึงไอ้เหี้ยกูอยากไกลอีเวน
วิ่งกระโดดกระโดดหยองหยองอ่ะ
ฟอร์มลั่นไอ้เหี้ยอย่างกากเลย
ฟอร์มเหี้ยแกงโคตรกากไอ้สัตว์ไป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 
ปีจัดเบียร์เบียร์เลยเบียร์เลยเบียร์เลยไอ้มึงมาไม้ลงไปดิตัวเดียวเองตัวเดียวลงไปเลยไม้อะไม้ลงไปเลยตัวเดียวเองสวย
ป่ามีเสียงจัดเบี้ยอะไร
อย่ามั่นใจอย่ามั่นใจ
ฟังเหี้ยอะไรสัตว์
มึงแกงคุยไอ้สัตว์แกงคุยแกงเหี้ยไอ้เหี้ยแกง
แกงโนเนมเหี้ยแกงเหี้ยแกงกาไอ้เหี้ยพ่อเหี้ยอะไรสัตว์
หมอมาละหมอมาหมอ
เอ้ยหมอมาหมอมาพี่ออกหมอมาหมอมา
พอพอ
หมอมาหมอมา
หมอเข้าแล้วหมอเข้าแล้วหมอเข้าแล้วพอพอเฮ้ยพอพอ
ไปไปไปออกมาออกมา
พอเลิกเลิก
หมอเข้าไวจังวะ
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องถึงเอ้ยไม่ต้องมี1 นาทีแล้วเดี๋ยวนี้
กี้ไอ้โบตายปะ
ตายไม่รออะไร
ไม่มีคนทำบ้านมึงไม่ทำบ้านปะไอ้คนที่มีศพมึงก็ทำบ้านไปดิ
กูแบบ
ผมทำไปแล้วผมทำหลังบ้านไปแล้วตอนแรกอ่ะ
ไม่มึงเมื่อกี้กูจะบอกนะมึงทำหลังบ้านแล้วมึงก็ทิ้งบ้านเว้ยมึงทิ้งบ้านกันอ่ะมีกันไม่กี่คนเอง
กูตายตั้งแต่ต้นเลยแบบไม่มีใครลงกูเลย
ศพหลังบ้านศพหลังบ้านก็วิ่งไปสั่งบ้านก็ทำวางอีพีน่ะ
พี่น้องผมขอเซต EMP หน่อยนะเมื่อกี้เซตทำบ้านเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูฟรีจัดเลยโทษเลยควยไม่ได้สั่งน้องเลยสัตว์
เมื่อกี้ผมหลังบ้านผมจะตาย
เฮ้ยพี่ใครมีกล่องซ่อมไหมพี่ผมลืมเลยลืมซื้อกล่อง
ไอ้มาฝั่งเราใครจะเซต EMP มาฝั่งพี่มาฝั่งบ้านเรามา
ตายแปลกปะไอ้เหี้ยผู้หญิงกูตายอ่ะ
กูตีผู้หญิงไม่ตายสักรอบเลย
ไอ้เหี้ยกูตีมันเป๋กูตายเองไอ้เหี้ยกูงงที่ไหน
หัวทองนะพี่เชฟผมก็โดนนะ
กูโดนยีหัวทองนั่นแหละ
อะไรไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เอลหายนะหายนะหาศพเคี้ยวหน่อย
พี่ชีหาย
ที่เหลือมาเซตเลยให้เพื่อนหาไปสักสองคนพอ
ใครไม่มีกล่องซ่อมมาเซ็ตเลย
มาเบลนะใครไม่มี EMP ไม่มีชุบดิวะมา
ยาวิ่งยาวิ่งขอยาวิ่งหน่อยอยู่เร็วๆแล้ว
ฮัลโหลมึงเอาเซนโตโน่กูไป
แม่งลงกันช้าจริงนะไอ้เหี้ย